กราบสบายดีพ่อแม่พี่น้องเบิดทุกผู้ทุกคนสุหม่องสุบ่อนเด้อ ที่เข้ามารับชมช่องสาวบัวไล พบพ้อกันคือเก่าพี่น้องกับช่องสาวบัวไลพี่น้องเอ้ย มื้อนี้เฮาก็เข้าป่ามาหาเห็ดพี่น้อง แต่ตอนนี้เฮาพ้อเห็ดแล้วพี่น้องเอ้ย พ้อเห็ดระโงก ระโงกเหลือง ระโงกเหลืองพี่น้องเอ้ย สองดอก แต่ว่าเขาเจ้ากะเลี้ยงงัวอยู่ได๋เมื่อกี้นี่ เหลืองสองดอกพี่น้องเอ้ย มากับพ่อเจ้ยคือเก่า แล้วก็ได้สองดอกหมานๆพี่น้อง สองดอก ไปรอลุ้นอีกพี่น้องเอ้ย ก็มากับพ่อเจ้ยสองคน อันนี้เห็ดหยัง ขาวนี่พี่น้อง นี่เห็ดดินพี่น้อง นี่ฝนตกรินเบิดมื้อเบิดเว็น ก็มากับพ่อเจ้ยสองคน แต่บ่ฮู้สิพอกินหรือบ่พี่น้อง รอลุ้นรอชมเนาะพี่น้อง ก่อนจะเข้ามาเบิ่งมาชมก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม กดซับสไครบ์ช่องสาวบัวไลแหน่เด้อป้าลุง ขอบอกขอบใจเอฟซีทุกท่านที่เข้ามาให้กำลังใจก็ดี ขอบอกขอบใจเด้อ ถ้าผิดพลาดประการใดก็ขอโทษขออภัยพี่น้อง ถ้าภาพมันสั่นหรือว่ามันเป็นแนวใดก็ให้พี่น้องคอมเมนต์มาบอกเด้อพี่น้องเด้อ ไปพี่น้องรอลุ้น พี่น้อง เฮาพ้อเห็ดอีกแล้ว เห็ดระโงกเหลือง ซ้ำงามแท้นี่ พี่น้องเอ้ย มีแต่ดอกงามๆ โอ้ ดอกนี้ก็งามพี่น้อง โอ้โห อ่ะ ดอกเอามา หมานๆพี่น้อง หมานๆๆพี่น้องเอ้ย ไปรอลุ้นต่อ อันนี้ก็สิเป็นป่าเห็ดระโงกแหน่ เห็ดสมปี เห็ดหน้าแหล่หน้าอ่อนนั่นแหละพี่น้องเอ้ย แถวนี้ก็ได้ เห็ดข่า เห็ดดิน ก็สมปี เห็ดสมปี สาวบัวไลเอิ้น เห็ดรวม พี่น้อง พ่อเจ้ย
สวัสดีพี่น้อง
เจ้าเห็นเห็ดหยังเฮ้ย
พ้อกันอยู่ป่าคือเก่าพี่น้อง หาเห็ด
เพิ่นเห็นเห็ดตาบ
ปวกตาบบ่
เห็ดปวกตาบ บ้านเจ้าเอิ้นหยัง
เห็ดตาบ
เห็ดตาบ
ตาบทอง
เห็ดตาบมันอยู่ในหัวโพนนี่พี่น้อง คนละเห็ดปวกเด้เนาะ เห็ดปวกก็ส่วนเห็ดปวก เห็ดอันนี้เห็ดตาบ
มีป่นแซ่บๆเด้เห็ดอัน
เฮาก็สิเมือจี่ป่นสองดอกพี่น้องเอ้ย มันมักออกตามโพนนี่นะ ดอกงามๆ พี่น้อง ไป ลุย หาต่อพี่น้องเอ้ย น้อง เฮาเหลียวไปเห็นเห็ดระโงกพุ้นนะ นี่เฮ้ย เห็ดระโงก พี่น้องจ๋า หมานคือเก่า หมานอีกแล้ว พ่อเจ้าเอ้ย เห็ดระโงก หาไปเรื่อยๆ พี่น้อง ระโงกขาวตัวนี้ หาสองคนพี่น้อง ตามภาษาชีวิตบ้านนอกเฮา ตาดังโดด ว้าว พอแกงหน่อย ไปลุยต่อ พี่น้อง ฝนก็ตก ถ่ายก็อยากถ่ายพี่น้องเอ้ย พ่อเจ้ยหานะ เจ้าคือได้หลายแท้เฮ้ย ป๊าด เห็ดเผึ้งตีนใหญ่พี่น้อง ฝนก็ตกพี่น้อง โทรศัพท์ก็ย่านเปียก เฮาลงมาห้วยแล้วพี่น้อง เห็ดเฮากันอยู่โคกเฮาได้นะ อันนี้ก็มีเห็ดเผิ้งแกงแซ่บคือหยังนี่ เห็ดเผิ้งอันนี้นะ จะเอาในไสเฮ้ย พี่น้องเอ้ย เฮาก็คืออยากถ่ายแท้บาดนี้ ฝนก็ตกแฮงๆ เขาเจ้าบ่ได้เข้ามาหา เขาเจ้าบักไม้ทับเนาะ นะ ของนี่นี่มันเป็นป่าอัน เห็ดอันนั้นเด้ เห็ดเผิ้ง ป่าเห็ดเผิ้งนะ เฮามันบ่เห็นติ มันเขาเจ้าบักทึบ เอาบ่เสียมเนี่ย เขาเจ้าบักทึบ ดึงตัวนี้ออก ดึงสลามเนี่ยออก โอ้ พี่น้องเอ้ย ฝนตกแฮงแท้ๆ พี่น้อง โอ้ย อยากให้พี่น้องได้เบิ่งได้ชมนำกันนี่เด้ ฝนกะตก ป๊าด เห็ดเผิ้ง โห เต็มกำพ่อเจ้ย ป๊าด
เอาเนี่ย
เอาเนี่ยอยู่ ยังมีพี่น้อง ยังหลาย ยังหลาย ยังหลายพี่น้อง เอาเก็บเฮ้ย เต็มอะหยะอยู่ มันอยากเฒ่า
มันบ่มีคนเอา
มันบ่มีคนหา ป๊าด พี่น้อง เห็ดเผิ้งเฮา เฮ็ดแนวใดก็อยากให้พี่น้องได้เบิ่งได้ชมนำกัน ฝนก็ตก ย่านแต่โทรศัพท์เปียก ย่านน้ำเข้าพี่น้อง ยังบ่มีเงินซื้ออยู่ ยุงก็หลายหลาย บ่ได้คิดได้ว่ามาซื่อๆ บ่ ได้บักหลาย ได้ทั้งเห็ดผึ้ง เห็ดอันระโงก ทำได้อีกเลยพี่น้อง หมาน หมานพี่น้อง หมาน หมานคือเก่าพี่น้อง มื้อนี้ พ่อเจ้ยเป็นคนเขี่ย ขอหลบขอส้นฝนก่อนพี่น้องเอ้ย ยุงก็หลาย เพิ่นเก่งพี่น้องเอ้ย หาอยู่หากิน พ่อเจ้ยนะ ยุงก็ยุงหลาย กินเฮานะ พิลึกพี่น้องเอ้ย ฝนตกกะตกริน แฮงเติบได้พี่น้อง ฝนกัน รอลุ้นรอชมอีกพี่น้อง ว่าสิได้หลายส่ำใดเนาะ ว้า พี่น้อง เอาแม่เฮ้ย เก็บ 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 โอ้ย แดงพี่น้อง เขาเจ้าบ่ได้หาเลย
จุ่มเดียว
จุ่มเดียว พี่น้อง เหลียวไปเห็นเห็ดอีกแล้วพ่อจ้อยเอ้ย นั่น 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 โอ้ย สองดอกพุ้น เฮาบ่ทันได้เขี่ยเด้เนี่ย เฮาก็แนมเอาเนาะ ป้า ดอกน่ะคืองามเลย ป้า พ่อจ้อยเอ้ย เอาเขี่ย เอาเขี่ย ป้า พ่อจ้อยนั่นดอกนะ แป้นขนาดเลยเนาะ งามขนาด ม่วนเป็นม่วนมื้อนี้พี่น้องเอ้ย ยุงก็ยังวะ ยุงสิหามเมือแล้วพี่น้องเอ้ย ตอนนี้เฮากะสิได้เมือแล้วพี่น้อง ฝนก็เริ่มห้วยแล้ว อู้ย เปียกเปียกเบิด เปียก อยากถ่ายก็อยากถ่าย อยากถ่ายให้พี่น้องได้เบิ่งนำกัน เก็บเห็ดม่วนส่ำใด ตอนนี้เคิ่งกะต่าเลยพี่น้องเอ้ย เฮาได้เคิ่งกะต่าเลย เห็ดผึ้ง เห็ดระโงก เห็ดอันก่อ เห็ดแดงพี่น้องเนาะ อ่ะ ถือไฟเอา พี่น้อง เคิ่งกะต่าอีหลีได้ บ่ได้เว้าเล่น เว้าอีหลีเลยอันนี้ นี่เห็ดดอกนี้ เห็ดแดง ยุงก็หลาย ได้จีเอา พอเจอแล้วบ่เห็นเห็ด ยุงหลายหลายพี่น้อง จนว่าหูนี่ตึงหมด <laughs> ยุงขบ เบิ่งแน่ สังเกตเห็ดเฮานะ จนเคิ่งกะต่าพี่น้องเอ้ย เพราะว่าคนบ่ได้มาหาหลายมื้อเนาะเฮ้ย มาแล้วก็เก็บเอา เก็บเอา นี่เด้ๆ ดอกนี่ เดี๋ยวนะ นี่ พ่อเจ้ยน่ะบ่เห็นเห็ด พอดีแกงแซ่บ เห็ดก่อ เห็ดก่อ เห็ดแดง เห็ดผึ้ง ได้สามเห็ดเลยบัดนี้ พ่อเจ้ยเฮ็ดเสียมเหี่ยเทื่อหนึ่งนะ นำหาเสียมกันอย่างใหญ่เลย อยากถ่ายก็อยากถ่าย ย่านโทรศัพท์ตายก็ย่าน จังได๋สิมันสิบ่ได้มีโทรศัพท์ให้ถ่ายพี่น้องได้เบิ่งได้ชมนำกันได๋ โพดโพพี่น้อง เก็บเห็ดมื้อนี้บ่ได้คิดบ่ได้ฝันว่าสิได้เนาะเฮ้ย เฮาก็ว่าเฮาก็มาซื่อๆ ว่าแยะเห็ดหญ้าออกแล้วว่าซั่น คนก็เขาเจ้าก็ฝนตกริน เขาเจ้าก็บ่ได้อยากมา เฮาก็มาสองเฒ่า สองคน ลองมาเบิ่งพี่น้อง ไป ข้ามข้างนั้น นี่เฮ้ย เห็ดดอกนี่ พ่อเจ้ยน่ะบ่ได้เห็นเห็ดอันนี้ เห็นบ่เฮ้ย นี่ เออ นั่นแหละ ว่าเห็ดก่อ แซ่บเด้ เจ้าบ่ได้เขี่ย เพิ่นน่ะเพิ่นบ่ได้เขี่ยมานี่นะ ผัดเขี่ยผัดบ่เห็น <laughs> มักเสียม นะ พ้ออีกเลย หมานตลอดพี่น้องเอ้ย เห็ดกะพอดีแกงแซ่บ เขี่ยเบิ่งดู เห็ดก่อพี่น้อง มุ่นเลย มุ่นเลยพ่อเจ้ยเอ้ย นี่ๆ โอ้ จะมางามเลย ยุงขบ ก็พอยุงขบ เก็บเอา เขี่ยหา นี่ ตัวนี้ นี่นะ เดี๋ยวก็เห็น
เขาเขี่ย
เขาเจ้าเขี่ย
มันก็เลยมันใหญ่ขึ้นเอง มัน
ใหญ่ขึ้นเอง โอ้ พี่น้อง สมาโพดแท้นี่นะ สมางามแท้อันนี้เฮ้ย แดงอ่องต่องอยู่เนาะ เขี่ยเป็นเขี่ย ย่างหาเอาบ่ เออ ย่างหาเอาละเห็น <laughs> เอาย่างเฮากะดิ เลี้ยวไปเพราะว่าบานเพิ่งวึ่งอยู่ บานแหละพี่น้องเอ้ย ถ้าบ่บานก็บ่เห็น เห็ดระโงกขาว ออกจากเห็ดก่อมาเบิ่ง มาเห็นเห็ดระโงกขาวเลยพี่น้องเอ้ย ดอกบักใหญ่เลย ว้า พี่น้อง เถอะบุงกิน สิเอาแต่อันดอกมันกับตีนมันเนาะพี่น้อง ไป พี่น้อง สังเกต อันนี้เฮา
มันเห็ดหยังเด้
ส่องกับหน้าเลย ส่องกับหน้าเลย หอมๆ เห็ดผึ้ง
เห็ดผึ้ง มีแต่เห็ดผึ้ง
เห็ดผึ้ง เห็ดระโงก
ส่ำสิกิน
เห็ดก่อ เห็ดแดงพี่น้อง ส่ำสิกินมื้อนี้นะ ได้เคิ่งกะต่าพี่น้องเอ้ย บ่คิดบ่ฝันว่าสิได้ ว่าไปเลาะซื่อๆ เปียกเปีย เปียกเปียพี่น้องเอ้ย พี่น้องเอ้ย สิได้อำลาพาจากเด้อพี่น้อง ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดซับสไครบ์ช่องสาวบัวไลเด้อพี่น้อง คลิปหน้าพ้อกันใหม่ อยู่ดีมีแฮงเบิดทุกผู้ทุกคน สบายดี
สบายดี